ทางไหนล่ะ ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม มารายงานตัวครับแต่ในห้วยราบ มีป้าพี่น้องมีป้าพี่น้องมา คืออยากกินหนูครับพี่น้องมาหาใส่หนูลองเมืองข้าเจ้า บอกว่าหนูปีนี้หา หายากครับผมเสี้ยนหนูแถวบ้านผม ไปแล้วบ่ค่อยได้ครับผมบ่ค่อยเห็นขวยเห็นหู้มันครับ แต่มื้อนี้ผมสิมาครับผม พ่อใหญ่ข้ามป่านบอกว่า มีเห็นเพิ่นเลี้ยงควายครับเพิ่นเลยหูเพิ่นได้เห็นเพิ่นเลยบอกผมมาแล้วเพิ่นสิตามมาครับผมมา เพิ่นว่าอยู่ทางนี้แล้วครับมามา ติดตามครับ โอ้ยคือว่าทางนี้ห้อยทางหนูอยู่ทางนี้ครับ โอ้ นี่นะ คือจิ ทางไงแท้หูไงแท้ โอ้ย พี่น้อง ทะลุฟังปุ่นแท้ครับผม เป็นแปลนอยู่ครับ เป็นแปลนอยู่แสดงว่ามีหนูคือเพิ่นว่าอีหลีเลยนี่ ทางมันเปลี่ยนอยู่ครับผมนี่ เหลี่ยมๆอยู่นี่พี่น้องเดี๋ยวจัดครับผมจัด นี่นี่มันมาผีพร้อมพี่ จัดเลยครับผมโอ้หลายอยู่ครับผมมาฮอดพี่มาฮอดพี่ แสดงอยู่ข้างบนข้างล่างมีเบิดทางหนูนี่ ฟังบนก็ต้องมีครับ ติดตามครับผมมุนอุ้ยปุ้ยอยู่แถวนี้เลย มาผีเลยครับผม อุ้ย แม่นอยู่ครับผมนี่นี่นี่ ทางมาหอดทางผีครับ อ๋อ จัดไปครับผมแสดงว่าอยู่ฝั่งผมกับมี่ครับ แต่ตอนนี้ใส่ทางนี้ก่อนครับผมมาติดตามครับผม พี่น้องครับผม เพื่อนบอกว่า ไปเบิ้งปุ่งพุ่นก่อนครับผมมา หมองนี้กำลังสิใส่เดี๋ยวบอกว่าเออเอาให้ก่อน ไปเบิ้งหมองนี้อุ้ยก็มันก็เจ้าใส่แล้วผมสีก้อนอยู่หั่น เสียเขียวนั่น บ่เลี้ยงงัวนั่นบ่ ตะขับปั่นบอกว่าอยู่ทางพุ่นก็มีครับ เฮาสิมาลุ้นมองมองไกลๆก่อนครับผมมา ตามเพิ่นไปครับผม หมองนี้เกี่ยวไว้ก่อนครับ พี่น้องเพื่อนบอกว่า มาหอดแล้วครับ
ห้อยขีมันดำ
ห้อยขี่อีก ให้มันขี่มันบ่น่ะ
แม่นนี่ห้อยเล็บมันเห็นมันนี่
เออทางอยู่ครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนอยู่พี่น้องมีอยู่มีอยู่ เดี๋ยวจัดเลยครับผมนี่ นี่ครับ เอาคือเปียกๆน้ำเมียง เอาครับผมลุยอยู่ตรงนี้เลยเข้ามา จัดไปครับ เดี๋ยว เสียบตรงนี้ยักสองอันครับผม นี่ก็ต้องหุ้งแง่หรอกครับ หนูอาจจิโตยังพ่นแง่ครับผม บ่วงน้อยๆกับพ่อ เอา มาพี่น้องติดตามครับผม ใส่ครับมา ผมจะเสียบไปหมองนี้แต่ว่าหนูจักสิมีหมูมีครับหมองนี้หูมันเป็นเก่าๆครับ ไปหาหนูทั้งอื่นมาแลนมายางครับผมผมสิใส่ไว้จังซั่นน่ะ มันโมแน่นอนครับผมเฮาใส่ไว้เลยครับ โอ้ยอย่าห้องเลยกาย ใส่ไว้เลยครับผมจักสองอัน ใส่ไว้นี่แหละ ใส่อีกครับผมพี่น้องเดี๋ยว หาหมองก่อนครับ อันนี้เลยครับผมแต่ว่าหนูจักสิอยู่บ่อยู่หรอกครับ อยู่บ่อยู่ก็ใส่ครับผม บ่แน่ใจ ใส่ดักไว้เลยครับ เสียบบ่ค่อยลงเนื้อขันหยาได้ไรจังซี่ หญ้าอันนี้มันมาครับผมเอา ปล่อยครับ แปลนอยู่ครับแต่ว่า จักสิจังใดครับผม เอา ใส่ไปสามอันครับผมมงนี่บ่ต้องไม้ครับสามอันเองจำได้อยู่ครับผมมา เดี๋ยวไปใส่ทั้งหมดครับผม อึ๊บว้าว มองได้ดี เนาะเดี๋ยว แมนบ่เนาะเป็นห้อยเป็นเปลี่ยนซื่อๆบ่เนาะวะนี่ <laughs> ครับพี่น้อง เอามีอย่างนี้ก็เสียไปก่อนละครับผม มันโมแน่นอนหรอกครับ ไปเรื่อยๆครับผมไปเรื่อยๆ พ่อใหญ่ข้ามป่านมาใส่ซอยแล้วครับ ใส่ได้แล้วครับผมประมาณ เกือบสิบอันแล้วพี่น้อง อันนี้เฮาก็บ่หลายดอกครับไปทางไหน ทางหุ่นวะ ไปเรื่อยๆครับผม เพิ่นว่าพ่ออยู่ทางหุ่นครับผมนำไป โอ้ยวิขี่ตมได้ทางนี้ ทางนี้นะ นี่ครับผม ใส่ได้หลายเลยครับ เรียบร้อยครับผมพี่น้อง เอ่อ มื้อเช้าครับจังสิมายาม หนาวครับผม ที่ผมมายามยามเมื่อคืนครับมันหนาวติดตามครับ มื้อเช้ามาลุ้นทีเดียวครับผมติดตามครับผมไป กลับก่อนครับผมมา ครับผมพี่น้อง ได้เวลามายามหนูครับผม มา ใส่หนูครั้งแรกของปีครับ มาลุ้นกันว่า สิหมานบ่หมานครับผม แต่ข้าเจ้าก็บอกอยู่ว่าหนูปีนี้มันอึดครับผมมันหายากครับ จัดไปติดตามพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับผม มาเบิ้งครับผม พี่น้อง อันนี้บ่ถือครับผมโอ้ยพี่น้อง เห็นแล้วครับผมนี่ พี่น้องครับผม นี่ครับผม เบิ้งเอาครับ ตัวแรกครับผมตัวแรกของปีหมานครับผมตัวแรกของปีครับผม เอ้ย โอ้ <coughs> พันเลยไอ้ ฟางเลยครับผมตัวแรกของปีครับผม โอ้มันหมัดมันดิน เดี๋ยว ตัวแรกของปีครับผม เออดึงไงพี่น้อง หมานอยู่ครับผมหมานแล้วครับผม นี่เบิ่งเอาครับ ตัวแรกของปีครับผม <laughs> เฮ้ย พี่น้องพี่น้องหมานแล้วครับผม เดี๋ยว อันนี้ก่อนครับ โอ้ย มันดินมันพันเลยครับผม <coughs> มันคือเหมือนมาเบิ่งครับหนาวครับผม โอ้ย บวก โอ้ยปวดก่อนครับผมบัดนี้ มันพันครับผมพี่น้อง เฮ้ย พันพันพี่น้องโอ้ยมานครับผมนี่ข้าเจ้าว่าบ่ค่อยมีแต่หมองนี้มันมีทางครับ ใส่ในนี้เลย ปึ๊บนี่ มา อันนี้ก็ใส่ ไป เก็บของครับผม เออตัวนี้หมดถือเก็บไว้ ไปรุ่นต่อครับผมรุ่นต่อพี่น้องมา ห้อยมันยางผ่านอยู่ครับผม ยางผ่านไปอยู่ อันนี้บ่ถือครับผม เดี๋ยวเบิ่งอันต่อไปก่อนครับถือบ่ ใส่ละยี่ใส่ละ บ่ถือครับผม ถืออีกแล้ว อันนี้ล่ะ อันนี้ก็บ่ถือครับซื่อๆอยู่ มีบ่ทั้งหมด โอ้ยพี่น้อง บ่ถือครับผม อันนี้บ่ถือครับไป มามาลุ้นพี่ต่อครับมา ห่วย มีซีรีส์แต่ครับพี่น้อง หือ เออ คือบ่มีหนูครับแถวนี้ ก็บ่ผ่านบ่ผ่านไปนะ เว้ยซื่อๆอยู่บ้านนี่ อือ ห่วย เขาครับผม บอกเขาครับผม อีกอันนึงอยู่นี่ บ่ได้กินแล้วครับ <laughs> เออ โอ้ยครับผมพี่น้อง อักลากอยู่ครับผม <laughs> โมเมนหนูนะครับ <laughs> ไอ ไม้ครับผม ไม้ใส่ดักหนูก็อากลากอยู่เลย เออ เอา โอ้ยางนี่แหละ รุ่นพี่น้องรุ่นจะได้เพิ่มสักตัววะ โอ้ยแต่บ่ผ่านครับผม เอารุ่น รุ่นพี่น้องรุ่น <laughs> ซื้อๆอยู่อันนี้ก็ได้ แต่ละอันหนึ่งอยู่นี่ เบิด <laughs> ได้ตัวเดียวนี่ละมั้งนี่ อันสุดท้ายโอ้ย ห้อยกระเจ้ามาเสียบอยู่เมื่อวานเห็นอยู่ครับกระเจ้ามาเสียบก่อนแล้วครับผม <laughs> เบิดแล้วครับผมเบิดรุ่นแล้วมีแค่นี้แหละ โอ้ย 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 สรุปผลงานครับผมพี่น้อง ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ เอาออกมาสู้บังดู พระเจ้าก็บอกว่าอายุมันหายากครับปีนี้ หนูมันอึด หนูหายากครับ ผู้พระเจ้าหากิน อันนี้ก็ถือว่า ยี่สิบกว่า ไอ้ขั้นครับผมบ่วง ถือว่าหมานอยู่ครับ <laughs> ถือว่าหมานนะนะมันได้อยู่ครับผมพี่น้อง เออ ไอ้ ขันว่าบ่หมานมันก็ได้อยู่นี่นะ เออ ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้อง เอา พ่อ เยี่ยมไปครับจบคลิปครับผม ติดตามครับ เอาตามนี้แหละครับผม ได้ตัวหนึ่ง อ่า ของปีนี้นะครับนี่พึ่งได้เนี่ยนะครับพึ่งใส่ได้นี่นะ เออมาใส่ก็ได้เลยครับผม เอา <coughs> ลืมใส่ไปครับ ใส่ในถุงก่อน แหงอึดแหงอยากอยู่ <laughs> หายไปในงานเขาเลยครับผมมันแหงอึดแหงอยากอยู่ ใส่ไปก่อนครับผม นี่เรียบร้อยครับผม ตัวเดียวนี่แหละ ไปพี่น้องครับผม เอ่อหมานบ่ ก็ได้ตัวเดียวนี่แหละครับ นี่เพิ่งมาใส่นะครับผม ก็ถือว่าหมานทีมงานดับแนวจักอยู่ใส่ครับผมทีมงานดับแนวผม กำลังตามหาอยู่ครับตอนนี้ติดตามครับว่าจิพ่อครับทีมงานดับแนวบ่ต่อไปนี่ครับผม เออติดตามครับผมแต่ในหวยราชศิวะ ศรีแก้วครับ ควายจะหายไปใส่เลยควายเพิ่นนั่น ปล่อยไว้ที่ละครับผมเพิ่นบ่มัด <laughs> เพิ่นบ่มัดที่ละครับผม เพิ่นเลยบ่ได้มายกน้ำผมครับผมไป พี่น้อง ไปไปถามข่าวถามข่าวดูควายเห็นพ่อแล้วไปควายนั่น ไป กลับบ้านกลับบ้านครับผม